กรี๊ดลุ้นขึ้นไหม คู่จิ้นคู่นี้ปล่อยโมเมนต์สุดฟิน ใครเพื่อนแก เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่ถูกจับตามองเรื่องสถานะตอนนี้มากๆ ระหว่างนักร้องเสียงดี โฟร์-ศกลรัตน์ วรอุไร และนักแสดงหนุ่ม หน่อง-ธนา ฉัตรบริรักษ์ ที่มีโมเมนต์ชวนฟิน ทั้งภาพและคลิปน่ารักของพวกเขาเต็มโซเชียลทั้งอินสตาแกรม ช่องยูทูบ และติ๊กต็อก จนเกิดติดแฮชแท็กหน่องโฟร์ ล่าสุดสาวโฟร์โพสต์คลิปลงอินสตาแกรมเป็นคลิปที่ทั้งคู่เต้นโคเวอร์เพลง ใครเพื่อนแก ในคลิปหน่องหน้านิ่ง สาวโฟร์ยิ้มร่าเริง พร้อมแคปชั่น ใครเพื่อนแก ทำเอาเพื่อนๆ และแฟนคลับแห่กดไลค์แซวสนั่นไอจี